การสร้าง mark ในโปรแกรม Optitex นะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ เมื่อเราจะสร้าง mark สมมุติว่าเราต้องการสร้าง mark ของสไตล์นี้นะคะ ก่อนอื่นเลยคุณต้องปิดสไตล์นี้ก่อน มิฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิด marker ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ อย่างนี้ มันจะขึ้นฟ้องว่าคุณมีการเปิดโปรแกรมอยู่ มีเปิดเรียกใช้งานอยู่นะคะ อันนี้เราจะต้อง เคลียร์หน้าจอตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะคะการสร้าง marker นะคะ เราก็เข้า double click โปรแกรม marker ของ Optitex อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน12 นะคะที่ ทดลองใช้ตัวนี้ อันดับแรกเลยเราก็กดตัวกระดาษขาวนะคะ ระบุหน้ากว้างที่เราต้องการหักริมผ้าแล้วนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าหน้ากว้างเรา 58 ก็หักไป 2 นิ้วก็เหลือ 56 นะคะ ความยาวตรงนี้หน่วยเป็นนิ้ว ถ้าเราต้องการ fix ความยาว เราก็จะเอาความยาวที่เราต้องการ เช่น เราเคยวาง mark ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 2.3 หลา ก็คูณ 36 มันก็คือ คูณ 3เหรอคะ เอาใหม่นะคะ ถ้าเป็น 2.3 คูณ 36 อย่างนี้ มันก็คือ 82 นิ้ว เราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย 82 นิ้ว แต่ในกรณีที่เราไม่ทราบ เราก็ใส่ไป 1,000 นิ้วนะคะ 1,000 นิ้วมันจะประมาณกี่หลา หน่วย 10 ร้อยพันหาร 36 ค่ะ ก็ 27 หลานะคะ ตรงนี้ เราก็ตอบตกลง จากนั้นเรามาที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ คลิกค่ะ แล้วเราก็เห็นจุดๆใช่ไหมคะ กดเลยค่ะ เลือกสไตล์ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็เลือกวัตถุดิบที่เราต้องการว่าเราจะวางผ้าประเภทไหนนะคะ เพิ่ม ในกรณีที่เราไม่วางวางไม่ครบไซส์นะคะ เราก็สามารถใส่ตัวนี้0แล้วก็ทำแต่ทำได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ 1 ก็ได้มันก็จะ 1 ทั้งหมด 2 ก็ 2 ทั้งหมด หรือเฉพาะไซส์ที่เราเลือกตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ 0 ก็ทำมันก็จะทั้งหมด แล้วเราจะใส่ เฉพาะที่เลือกนะคะ 2 เอามีตัวนี้ที่เลือก ลองดูนะคะ ตัวนี้ที่เลือกกับ ตัวนี้ที่เลือกแล้วก็ ตัวนี้นะคะกระทำ มันไม่ยอมเห็นไหมคะแต่ถ้าเราคลิกอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ นะคะ สู้เราทำไมคะ เลือกไซส์ที่เราต้องการ แล้วก็ไม่ต้องโดนตัวเลขนะคะ คลิกที่ช่องแล้วก็คลิกที่คีย์บอร์ดได้เลย ว่าเราต้องการกี่ตัวนะคะนี่ ตกลงในกรณีถ้าเป็นผ้า one way นะคะ มีน้ำขึ้นน้ำลง ถ้าเราต้องการไซส์ M 2 ตัวแบบนี้นะคะ เราควรจะมาคลิกช่องนี้1ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เขาวาง mark เนี่ยเขาจะวางเป็นกลุ่ม ถ้าเป็นผ้า one way นะคะเขาจะวางกลุ่มหนึ่งไปทางซ้าย ก็คือหันไปทางซ้ายทั้งกลุ่ม แล้วก็หันมาทางขวาทั้งกลุ่ม แต่ถ้าเราบอกว่าอ่ะ3ตัว เขาก็จะหันไปทำไมคะ หันไปตามเกณฑ์ผ้าที่เรา fix เป็นต้นฉบับ2ตัว แล้วสวนทางอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ แต่ถ้าเราบอกว่าผ้าอันนี้เนี่ยเราเป็น two way นะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกตรงนี้ตกลง ก็จะมาให้อย่างนี้นะคะ เราก็จะโชว์ ว่าอันนี้3ตัวเห็นไหมคะ M3 L1 ใช้นี่ใช้1ต่อ1นะคะ อันนี้ก็คือ1ต่อ1เช่นกัน นะคะ อันนี้อาจจะมีแขนซ้ายกับแขนขวานะคะ จากนั้นเราต้องการ วาง auto marker เราก็คลิกตัวนี้ ตัวที่มีสี่เหลี่ยมคลุมนี้นะคะ สี่เหลี่ยมคลุม 1 นาทีพอค่ะ ก็จะมาลักษณะนี้ละ นะคะ ที่เราเห็นพื้นที่วาง mark ตรงนี้ยาวๆนะคะ เนื่องจากว่าเราเซตเอาไว้ความยาวคือ 27 ล้านหรือ 1,000 นิ้วนะคะ แต่ถ้าเราหดลงมาเหลือ 900 นิ้ว พื้นที่ตรงนี้ก็จะสั้นลงแล้วก็ไปขยายความกว้างแทนนะคะ อย่างเช่น นี่นะคะ เป็นลักษณะนี้ เราก็สามารถ เลื่อนปุ่มเขาเรียกว่าปุ่ม scroll หรือลูกกลิ้งบนเมาส์นะคะ เลื่อนเข้าหาตัวก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการย่อขยาย นะคะ ต้องการให้เป็นสีโปร่งสีทึบนะคะ กด Ctrl F นะคะ ก็จะเป็นสีโปร่งสีทึบ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีพื้นนะคะ ก็กดตรงขอขวดนะคะ หรือไปที่ตัวเลือกและตัวนี้นะคะ เราก็มาดูเรื่องนี้กัน เราจะเห็นภาษามันยึกยือยึกยือนะคะ เราจะมา setting กันนะคะ อันที่หนึ่งเลย เราจะเซตเรื่อง หน้าหลักนี้ก็จะมีเรื่องหน่วยวัดนะคะ ต่อมา เรื่องของสี กำหนดก่อนนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่เรากำหนดคือ โชว์เป็นโซนสี ต่อมาพื้นที่ทำงานนะคะ เรา สีพื้นที่การดูภาพนี่คือตัวนี้นะคะ เราคลิก แล้วเราลองเปลี่ยนเป็นสีเทาดูนะคะกระทำ พื้นก็จะเทาไม่เอ่ย สีพื้นการดูดชิ้นเป็นภาพ งงเหมือนกันค่ะ อันนี้พื้นที่บน mark อันนี้กระทำพื้นที่เห็นไหมคะ นี่คือพื้นที่นะคะ บน marker นี่นะคือสีตัวนี้นะคะ บล็อกสีนี้รอยตำหนิสีขาว นี่ ขนาดคือไซส์ ไซส์ 2S เราอยากได้สีอะไรก็เลือกสีที่เราต้องการนะคะ เหล่านี้ นะคะลอง apply ดู สีก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ อันนี้สีม่วงเราลองเอาเป็นสีส้ม ก็จะเปลี่ยน โอเคนะคะ นี่เรามาดูวัตถุดิบ วัตถุดิบนี่คือเป็นผ้า A นะคะ มันก็ขึ้นตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นสีอื่น นี่นะคะ กระทำ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะ แบบ คุณภาพ แบบหรือคุณภาพเนี่ยอยู่ที่ตรงเรากำหนดในชิ้นงานตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเรา เปิดมา double click ที่ชิ้นนะคะ ตัวนี้ เราให้เป็นวัตถุดิบอะไรเป็น A เห็นไหมคะ คุณภาพเราไม่ได้ใส่ เราคำอธิบายก็ไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่มีผลอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสี นี่มาดูเรื่อง gap กับ buffer นี่ gap กับ buffer เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ส่วนมากถ้าเรา fix ตรงนี้มันจะถาวรไปนิดนึง เราจะมา fix ที่ตรงนี้ค่ะ marker แล้วก็ข้อมูลนะคะ marker ตัวนี้ดีกว่า pattern นะคะ ข้อมูลทั้งหมด เราก็เลื่อนมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็ นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเส้น bump นะคะ เราต้องเลื่อนให้เป็น2หัวแบบนี้นะคะ คลิกค้างมันก็จะขยาย เราต้องการให้มีเรื่องของ เขาเรียกว่าเส้นปลอดภัยนะคะ ระยะเขาเรียกว่า distance security distance ก็ได้ หรือเส้น buffer ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า ลูกค้าแต่ละท่านถูก train มาแบบไหนบ้าง นี่อันนี้ของเขาเผื่อข้างเห็นไหมคะ ถ้าเราอยากเผื่อข้างนี่เราบอกว่าเผื่อข้าง 18 โดยรอบนี่นะคะ ทุกด้านเลยกดกระทำเขาก็จะบอกว่าโอเคใช่ไหมโอเคนะ สังเกตนะคะ จะมี buffer ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าเรายกเลิก ก็ใส่ศูนย์กระทำก็จะหายไป ไม่หาย นี่นะคะ เอานี้ศูนย์ หายไปแล้ว ไม่ยอมหาย อ๋อ นี่มีตัว remove นี่ remove buffer โอเค นี่ remove buffer โอเคค่ะ นี่คือเป็นการเปลี่ยนผ้า one way two way นะคะ วันนี้เรามาดูเรื่องฟอนต์ดีกว่า ฟอนต์นะคะ ก็คือรูปแบบอักษร เราแสดง piece layout ไม่น่าจะอยู่หน้าต่างนี้ละ มาดูใหม่ กำหนดอักษรนี่นะคะ เราคลิกเครื่องหมายถูกก่อนเลย เพราะว่าให้เขาบันทึกเอาไว้ marker จริงๆแล้วอยู่ที่เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการชอบฟอนต์อะไร แต่โดยส่วนตัวแล้วจะชอบฟอนต์ตัวนี้ จะอังสนา จะเป็นอังสนา UPC หรืออังสนา New ได้หมดอยู่ที่เรานะคะ นี่เราคลิกไหมคะ เปลี่ยนไปละ ตัวเล็กไปแล้วก็6ไหมคะแถบชิ้นคือข้างบนนี้ ก็จะโชว์ละ ใหญ่ไปไหมถ้าใหญ่ไปก็ลดลง ลงแบบนี้ รายละเอียดบรรทัดอยากจะให้โชว์อะไรนะคะ นี้ เครื่องพิมพ์เราก็ว่าไปปิดก็จะได้เรื่องภาษาแล้วนะคะไหมคะ ก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยละอันนี้มันมีเคสหนึ่งก็คือเดี๋ยวถ้าเราต้องการวาง mark ใหม่นะคะ Ctrl M คือการเปลี่ยนหน้าผ้านะ Ctrl C คือวาง mark ใหม่ไหมคะ เราลองเปลี่ยนคลิกตรงนี้ อันนี้เกิดขึ้น เพราะว่าเราไปเลื่อนมันมานะคะ เราลอง Ctrl M แล้วเปลี่ยนหน้าความยาวดู นี่นะคะ ลองลดไปอันหนึ่งนี่เห็นไหมคะ พื้นที่มันก็จะใหญ่ขึ้น คราวนี้เรารู้สึกเรื่องสีมันทำไมคะ สีมันกลมกลืนกันเกินไป เราก็เอาสีดำดีไหมคะ จะเป็นสีดำตกลง จะเป็นลักษณะนี้ เรามาดูตรงแสดง มุมมอง มีให้เปิดปิดเส้นบรรทัดไหม ไม้บรรทัดนี่ค่ะ ก็จะมีไม้บรรทัดขึ้นมาเห็นไหมคะ ตรงนี้มุมมองนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเอาไม้บรรทัดก็ปิดนี่นะคะ เราอยากรู้ว่าแสดงส่วน Windows ขยายคืออะไร คลิกนี่ก็คือเป็นสองหน้าจอนะคะ นี่ก็คือจะเป็นหน้าจอแบบนี้เห็นไหมคะ เราก็ถ้าสับสนเราก็อย่าไปเอามันเลย เอาออกนี้นะคะ โอเค อันนี้เวลาที่เราวาง mark สมมตินะคะ ชิ้นนี้นะคะ เวลาที่เราคลิกนะคะ ในกรณีตัวนี้มันเคยวางไปแล้ว1ชิ้นเราสามารถเรียกตัวสำเนามันลงมาได้โดย double click ที่พื้นที่ว่างๆค่ะเห็นไหมคะแล้วก็คลิก นี้เลื่อนมาเมาส์ขวาเมาส์ซ้ายค้างคือการเลื่อนนะคะ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาคือการอะไรคะพลิกชิ้นพลิกชิ้นนี่นะคะคลิกเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาค้างสไลด์คือการวางแบบนี้นะคะ นี้ นะคะ ในกรณีที่เป็นลักษณะแบบนี้และเราต้องการกำหนด ในทิศทางในการตัดนะคะถ้าเรามีเครื่อง auto cut เมื่อให้เราทราบไว้ก่อนว่าตัวชิ้นของตัวแขนตัวนี้เนี่ยมันเป็นสันทบคราวนี้ในกรณีที่เป็นชิ้นสันทบ นะคะ ในกรณีที่เป็นชิ้นสันทบเราจะแบ่งตัดทีละครึ่งก็คือตามเข็มครึ่งหนึ่งทวนเข็มอีกครึ่งหนึ่งเนื่องจากว่าอะไรคะเนื่องจากว่าถ้าเราวนทีเดียวครบลูปอย่างนี้นะคะตามเข็มทีเดียวเนี่ยฝั่งทางที่ใบมีดลงเนี่ยค่ะมันจะผลัก ผ้าให้มีการยืดมากกว่าแล้วหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเรามีการพับสันทบนะคะสองฝั่งจะไม่เท่ากันจึงเป็นที่มาของการตัดชิ้นเฉพาะสันทบนะคะให้มีตามเข็มและทวนเข็มในชิ้นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปนะคะ